สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่
เสียงเสียวมากเลยขออนุญาตนอนก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้ว
คือต้องบอกก่อนว่านะคะ ว่าตอนนี้แบบว่าพวกเราคือหิวข้าว คนอื่นอาจจะไม่หิวหรอกเพราะว่ากินที่สนามบินกันมาเยอะเกิน แต่ว่าแจงด้วยความที่แบบว่าจัดฟันมาอีกแล้วอ่ะ โดนเกี่ยวยางด้วยก็เลยแบบ คิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ หลังจากที่มาถึงสนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วป้างหิวป่ะ อุ้ย
กบ
เสียงกบมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียงกบ ใช่เสียงกบ เอากบมาด้วยไง
ร้องไงนะ
ออฟ ออฟออฟ
<laughs> ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าร้านจะเป็นยังไงแล้วจะกินได้หรือเปล่า ไปดูกันเลย หิวน้ำจัดอะ
แล้วเราก็มาถึงที่ประเทศเชียงใหม่กันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็หิวมากๆเลย ก็อยู่ที่ร้านอาหารที่มีความขึ้นชื่อ เพราะว่าพี่แจงบอก
คือไป search ดูในเน็ตค่ะน่ากินดีเขาชื่อว่าร้านอ้อมเวียงนะคะ ก็จะมีแบบขนมจีนต่างๆ ซึ่ง มาเชียงใหม่แล้วเราก็ต้องกินอาหารเหนือ นั่นก็คือ
ยำหมูยอ
เฮ้ยแต่เราสั่งอาหารอีสานไปเยอะมากนะยำหมูยอ น้ำตกหมู ต้มแซ่บก็สั่งมา
ต้มแซ่บ
แต่ว่าที่เราแบบว่าอยากให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือ น้ำเงี้ยวค่ะ แจงกับปาชอบกินน้ำเงี้ยวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนนะคะ
แล้วพอพอไปภาคใต้นี่บอกว่าอะไรชอบกินกะทิ ชอบกินแกงกะทิมาก
แกงไตปลาค่ะชอบกินแกง
เป็นไงไตปลา
อ่าโอเค
ไตปลา
แล้วก็มีข้าวเงี้ยวด้วยข้าวเงี้ยวนี่น่าจะเป็นข้าวกั้นจินนะของเชียงใหม่ใช่ปะ
ไม่รู้
เออเราลองมากินดูนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็คือหน้าปังก็จะแบบดูง่วงๆเปื่อยๆซึมๆเลยทุกคน ไม่ได้นอน
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนมาเนี่ย ทำงานนั่งทำงานอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ ตั้งแต่กี่โมงวะ
สี่ทุ่ม
ตั้งแต่สี่ทุ่มยัน
ตีสี่
ไม่
ตีห้า
ตีห้า คือทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าการที่เรามาเที่ยวจะทำให้ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปไม่มีครับ
ได้ดูแน่นอน
อัพทุกวัน แน่นอนครับผม
ไปไปเดี๋ยวเรารอกับข้าวมากันดีกว่าค่ะทุกคน
อาหารมาแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราอยากกินก็คือนี่ น้ำเงี้ยว
ชอบมากเลยอ่ะน้ำเงี้ยวที่มีเลือดเยอะๆอ่ะ
ใช่ดูน่ากินมาก
ทุกคนดูดิ
ข้นด้วยนะ
ต้องดูก่อนว่ารสชาติ
เป็นไง
อืมอร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ เอาจริงๆ ปังที่ทำเผ็ดนะคะน้ำเงี้ยว แต่ว่าที่อยากให้ลองอ่ะก็คือนี่เลย เขาเรียกว่าข้าวเงี้ยวนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วว่า อันนี้เนี่ยก็คือข้าวกันจิ้นนะคะ น่ากินมาก ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยนะ บอกว่าข้าววันเนี้ย
เอาหมูเลือด
ก็คือข้าวสวยปกติ เอามาผสมส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกเลือดแล้วก็ปรุงรสนะคะ พร้อมกับเอาไปห่อใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งด้วย
อืม
อืม
แหละเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ไหนลองชิมแกลองชิมดิ
ไม่กล้ากินหรอ
กินกินฉันกินได้
อืม
เหนียวไหม
ได้อยู่เลย
คนละคำชน
กลิ่นเหมือนข้าวคลุกกะปิอยู่นะทุกคน
อืม
อืมกลิ่นเหมือนเลย
อร่อยนะ มีรสชาติแบบ มันๆ เค็มๆ
อืม
อืม แล้วก็หอมกระเทียมเจียว
อร่อยดี
อร่อย
เมนูอื่นๆเราคงไม่ต้องแนะนำหรอกเพราะมัน
อาหารอีสานล้วนอะ พี่รันเป็นคนตัก
ใช่อุ้ยนี่เขามาแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวลืมบอกไปเลย ครั้งนี้นะคะทริปนี้ก็จะมีพี่พี่พฤษภามาด้วยสองคนนะคะ ก็คือจะเป็นพี่รันกับพี่เลียทีนะคะ แล้วก็จะมีเจเจกับพีพี
ใช่แล้วครับผมงั้นนะเป็นว่าเราสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนเนี่ยจะไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรต่อจากนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
ครับ
ติดกล้องให้เขาได้
อืม มาถึงห้องพักแล้วครับ อันนี้ก็คือห้องพักที่เราเช่าอยู่ในวันนี้นะคะ พอเดินเข้ามาเนี่ยก็คือจะเห็นรองเท้าเต็มเลย ของใครบ้างก็ไม่รู้ ก็คือเป็นของพวกเรานี่แหละ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สำหรับทานข้าวแล้วก็นั่งคุยเล่นกันนะคะ ข้างนอกสามารถเปิดตัวไปได้ มีระเบียงให้ไปยืนด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่เออเรา ไม่ได้เลือกวิวสระว่ายน้ำมานะคะ ก็จะเห็นวิวเมืองแทนเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีของที่วางไว้ให้เราใช้ก็คือจะเป็นพวกแก้วแล้วก็มีตู้เย็นข้างล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่น คือจริงๆแล้วอะรอบนี้มานะคะ ไม่ได้กะว่าจะเช่าห้องหรูหรือว่าห้องใหญ่เพราะว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะแบบว่าใช้นอนเฉยๆ อันนี้คือห้องน้ำที่ห้องนั่งเล่นสามารถเข้ามาใช้ได้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยทะลุสองด้านนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องของผู้ชาย ได้ยินเสียงปะ ส่วนห้องนี้คือห้องของผู้หญิง เปิดประตูได้เรียบร้อย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าปางไปไหน ปางอยู่นี่ Hi ทำอะไรอ่ะ
อาปากจ้า
เละเชียวนะ
ปากเหรอ
ไม่ถึงของ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของทีวีแล้วก็มีที่วางโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆแล้วก็ทิชชู่ของไอ้ปางที่ใช้แล้วไม่ยอมทิ้ง
เช็ดตูด
สกปรกมากคือมั่นใจมากว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น Jubjang ในลุคนี้นะคะ ชุดเด็กดอยใจดี น่ารักไหม แล้วก็มัดผมพร้อมกับปักปิ่นด้วย อันนี้คือชุดเด็กดอยของเรานะคะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วการที่เรามาเชียงใหม่ในรอบนี้นะคะคือแจงเนี่ยตั้งใจที่จะมาแก้บนเพราะว่าได้ทำการบนไว้ที่พระธาตุดอยคำนะคะวันแรกที่มาถึงปุ๊บก็อยากจะไปสักการะบูชาแล้วก็ไปแก้บนด้วยนะคะด้วยพวงมาลัยที่สั่งทำไว้ก็เลยแต่งตัวเป็นธีมเด็กดอยขึ้นไปด้วยนะคะจะมีสองชุดด้วยกันก็คือชุดนี้จริงๆแล้วเป็นชุดของปางแต่ว่าเขาให้มาค่อนข้างไซส์เล็กแล้วก็สั้นก็เลยต้องเอามาใส่เองนะคะเพราะว่าพี่ปางเป็นคนที่ตัวค่อนข้างสูงส่วนชุดพี่ปางเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะจริงๆแล้วชุดนั้นของเจ๋งแต่ว่าสลับกันใส่นะคะก็จะเป็นลุคแบบนี้เลย ไม่ชินเลยอ่ะแกชินปะ
ไม่นะแต่น่ารักดี
น่ารักไหม ไม่ดูแปลกใช่ไหม
เข้าอยู่ไม่ได้แปลก
เดี๋ยวเอาชุดไอ้ปางมาให้ดูดีกว่านี่ชุดปาง แกต้องใส่ด้วยนะวันนี้
อืม
เราต้องเป็นเด็กดอยด้วยกันครับ เดี๋ยวรอปางแต่งตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดพระธาตุดอยคำกันดีกว่า
A few moments later.
ปางเสร็จยังขอดูหน่อย ทำไม ทำไมแกต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยอ่ะ ไอ้ปาง แกรู้สึกยังไง
เหมือนคนท้องอ่ะ ใส่ชุดอะไรก็เหมือนคนท้องทำไมวะ
ไม่เห็นเหมือนเลย ทำไมฉันยังใส่เลยฉันยังใส่ได้เลยปัง
ไม่อาจเก็บเตือนมาให้เจ้า ดีนะ
น่ารักจะตายน่ารักแล้วดูดิเอ๊ะดูดิ นี่ใส่คู่กัน
ให้มัน น่ารักละมั้ง
ทำไม
เอาเอวเข้าได้อีกไหม เด็กดอยเขาไม่ต้องมีเอวกันเนาะ คือปกติเขาไม่ต้องใช้เอวกันใช่ปะ
แกฉันก็ใส่ชุดเดียวกับแกเลยซื้อร้านเดียวกัน
สวยแหละ ชอบแหละ เอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึงที่
วัดพระธาตุดอยคำค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าแจง คือที่มาเนี่ยตั้งใจแล้วก็มีจิตศรัทธาจริงๆเพราะว่าแจงต้องมาแก้บนนะคะหลังจากครั้งที่แล้วได้บนไว้แล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวัดที่แจงค่อนข้างเชื่อถือมากๆด้วยเพราะว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบว่าสมหวังแค่รอบเดียวสมหวังมาหลายรอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยมาแก้บน
ใช่ อืม ก็
ท่าน
ขอโอกาสด้วย ขอโอกาสค่ะ
แต่ประเด็นก็คือวันนี้เราแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่ากระโปรงที่เราใส่ถึงจะเป็นชุดชาวดอยนะคะแต่เป็นกระโปรงสั้นแต่ว่าใครที่มาแล้วไม่ได้เตรียมชุดมาไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าแถวนี้มีของขายเยอะมากแล้วก็ข้างในเนี่ยถ้าใครไม่มีชุดจริงๆสามารถไปขอหยิบยืมเป็นผ้าถุงเอามาใส่ได้ใช่ค่ะผ้าถุงสีเหลืองเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วก็จะใส่กันด้วย
อืม ใช่ผ้าถุงสีเหลือง ก็ ฝึกต้องฝึกมาให้ดีนะ ฝึกใส่มาให้ดี
ฝึกนุ่งสิ้นอืม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
ปะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
อันนี้คือเราจะมาแก้บนนะคะแล้วก็เลย
ก็อย่าปล่อยโอกาส
เอาดอกมะลิมาแก้บนหนึ่งพันพวงนะคะเดี๋ยวเราจะทำพิธีข้างหน้าเลยเนาะ
เชิญท่านทั้งหลาย รีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำ
หลังจากที่เราไหว้พระแล้วนะคะแล้วก็มายืนชมวิวตรงนี้ได้นะคะแค่เดินเข้ามานิดเดียวเองเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้แล้วด้วย
เจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
สูงมากสูงจนน่ากลัว แต่วิวสวยมากนะคะนานๆทีเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะก็ถ้าใครที่มาขอพรหรือว่าสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถไปยืนชมวิวได้ตรงจุดนี้เลยนะคะสวยมากจริงตอนนี้นะคะเราทำการแก้บนแล้วก็ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะและอย่างต่อไปที่เราจะทำก็คือจะเป็นคอนเทนต์ตามใจบอสนะคะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาพาไปเอง แกว่าเขาจะพาเราไปที่ไหน
กิน
อีกแล้วเหรอเออเดี๋ยวต้องพาพี่ทีไปกินข้าวด้วยค่ะพี่ทีไม่ได้กินข้าวเลยก็อาจจะเป็นคาเฟ่ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าครั้งนี้บอสจะพาเราไปไหนเพราะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็น
เยอะ
อะไรที่มันแบบจบวันของสาวๆแล้วอะคือเราเลือกเยอะมากแล้วอะเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาพาไปก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะ
มา ร้อนมาก
เออแต่ร้อนจริงใครบอกใครบอกเชียงใหม่หนาวตอนนี้ไม่จริงนะคะขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วยังร้อนอยู่เลย
เหงื่อแตกผักเลยโอ๊ยหูอื้อ
เออ เออหูอื้อจริงอุ้ยขึ้นเขาแล้วหูอื้อเลยอะ อันนี้คือที่ที่บอสหรือว่าพี่รานเป็นคนเลือกมานะ เฮ้ยร่มรื่นดีนะเนี่ยเฮ้ยมีชิงช้าเออมีชิงช้าตรงนั้นด้วย
มีน้ำตกเจ็ดเขาใหญ่นะ
เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว
ไปไปเข้าในกัน โอ้บรรยากาศดีมาก
มีเสียงจิ้งหรีดออก
ไม่คิดนะว่าคนอย่างเขาจะเลือกสถานที่นี้ได้อะ อะไรอะ
ไม่ทางเข้า
ลงมาฟังฟังฟัง เอาตรงๆนะวันเนี้ยทริปเนี้ยที่มาคือกินมันทั้งวันเฮ้ยน่ากินน่ะ
สั่งแล้วค่ะ
เมี่ยงคำโบราณดูสวยน่าถ่ายรูปมาก ดูดีนะเนี่ยโอ้โหอาหารเขาทำแบบดูดีมากๆเลยนะคะบรรยากาศก็ดีอาหารก็ดีราคาไม่แรงด้วยนะทุกคน ที่นี่คือบ้านสวนกาแฟนะถ้าเผื่อใครแบบมาเชียงใหม่แล้วอยากได้คาเฟ่แบบชิลๆอะไรเงี้ยก็ สามารถมาดูได้นะคะ
ก็สามารถมาดูได้อย่างทันทีทันใด
ก่อนใครเพื่อนกันไปเลย
อย่าลืมกดกระดิ่ง
โหขี้บูลลี่มากอะทันทีทันใดกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ โอ๊ยโห
นี่ ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้สวยแค่บรรยากาศนะ
อ่ะ ใช่
เขายังมีทะเลสาบให้เราลงไปเล่นได้
ไม่ลึกหรอ
ยายท่านใสไอจะขี้อยู่เท่าไหร่
แกจะต้องลงนะปะ
ได้
กินตรงโต๊ะตกก็เลยทานเต็มตามมาก
แต่ระวังนะ
แล้วแบบโอ้โหอ้าวอ้าว
แกต้องระวังนะพี่แจงเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเท่าคอเลยนะ
ฮะ
เขาเท่าคอเลย
ถ้าเขาคอแกฉันก็คงมิดหัวฉันแล้วปะ
คอเข่า
ออกคอเข่า
คอเท้า
ที่สั่งอะไรไปบ้างวะ
อุ้ย
เย็นไหม
น้ำเย็นมาก
ที่สั่งกะเพราโบราณ
อ๋อ
จากอะไร
หายร้อนเลยอะหลังจากที่แบบว่าขึ้นเขามานะคะ ตอนนี้หายร้อนละ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งตรงนี้เลยเหรอ
นั่งเลย นั่งเนื่อนนะ เขามีให้นั่งไปนั่งเร็ว
อุ้ยอุ้ยตรงนี้ลึก
ขอบคุณครับ แหมบริการถึงใจ
น้ำเย็นมาก
นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ มุมนี้ยังถ่ายรูปสวยอีกด้วยค่ะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวให้พี่แจงได้เพลิดเพลินกับการนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ ระหว่างที่รออาหารมานะทุกคน อ่ะ สักครู่เดียวครับผม
เย็น อันนี้คือเมนูที่ มีความรู้สึกว่าเป็นกระเช้าและสวยดีนะคะ แล้วก็เลยสั่งมาลองกินดูนั่นก็คือเมี่ยงคำนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วแจงอ่ะต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ไม่กินเมี่ยงคำไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูวิธีการกินก็ไม่ยากนะคะ แค่เอาใบชะพูมาแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการอันนี้คือมือล้างแล้วนะคะ ล้างเมื่อวานถุยพูดเล่นล้างแล้วค่ะ แล้วก็ทำการหยิบเครื่องต่างๆนะมันจะเป็นกุ้งแห้ง แล้วก็จะมีมะนาวหั่นชิ้นเห็นแล้วเปรี้ยวปาก นี่ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอากุ้งแห้งมา ใส่แบบนี้ ตามด้วยถั่ว นี่ถั่วถั่ว ถั่วใส่
เป็นน้ำตาล
น้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ คล้ายๆกับน้ำปลาหวานแต่ไม่ใช่นะ เป็นน้ำตาลเคี่ยวแบบนี้หอมๆตักมาใส่เป็นแบบนี้นี่
อืม
น่ากินไหม
น่ากิน
แกเป็นคนชอบกินเมี่ยงคำปะ
ใช่ฉันก็ชอบกินเมี่ยงคำแล้วที่บ้านฉันก็ชอบกินเมี่ยงคำกันมากด้วย
ใช่ อ่ะเป็นคำแรกที่ฉันเคยทำเลย ฉันให้แก
กินเองเลย
เคี้ยวไม่ได้
อ๋อ
เมี่ยงคำอันแรกที่แจงเคยทำ อ้าม
เฮ้ยเก่งจริงนะเนี่ย
อ้ามอุ้ยไอ้ปางเจ็บ เป็นไง รสชาติเป็นไง
เค็มอ่ะ ลองเล่นอร่อย
เค็มกุ้งแห้งไม่ใช่เค็มมือฉันแน่ๆ
อร่อย อร่อย ปกติบางเป็นคนที่ใส่กุ้งแห้งเยอะมากนะคะทุกคน เพราะว่าชอบกิน
เปลืองเขาให้มาจำกัดเนาะ
<laughs> ใช่ ก็ถือว่าอร่อยนะ
อืม
ฉันชอบบรรยากาศที่นี่มาก เป็นความป่า มี การที่อยู่ใกล้ชิดกับสัตว์
มีแมลงปอด้วย
ใช่แมลงปอคือแบบบินแบบเล่นอยู่ในน้ำน่ารัก
เต็มเลยแมงปอเนี่ย
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแจงกับปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปกินแล้วก็จะไปพักกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะทริปเชียงใหม่ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เพราะว่าเรามีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำเยอะ
ใช
มากๆนะคะ ผ่มมีสถานที่หลาย ๆ ที่ที่แบบเราอยากไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้างสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราสองคนด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ติดตาม อี พี ต่อไปนะ